โอ้ย มันท้ายฉันระบมไปหมดแล้วตอนนี้
รู้สึกเหมือนเราขี่ม้ากันมาเป็นชาติเลย
ฉันบอกนายเลยนะเราจะไปที่สุดขอบโลกไม่ได้มันไม่ใช่แค่สุดขอบของโลกแต่เป็นสุดขีดจำกัดความเข้าใจของเราด้วย
ไม่เอาน่าสุดขอบโลกออกจะเป็นเรื่องดีเป็นกลไกธรรมชาติที่ทำให้ชีวิตมีสีสัน
ไม่ไม่ไม่ทั้งอันตรายทั้งไว้ใจไม่ได้ต่างหาก
เดี๋ยวก่อนขอย้อนหน่อย สุดขอบโลกนี่คืออะไรเหรอ
นี่เธอจริงจังไหมเนี่ยสุดขอบโลกนั้นอยู่ตรงสุดขอบของทุกสรรพสิ่งเป็นที่ที่ตะกะพ่ายแพ้ให้ความโกลาหล เป็นสถานที่ที่อันตรายมากแถมยังน่าขันอีกเธอจะไปสร้างห้องแลบเอาไว้
<laughs> รอดูด้วยตาตัวเองก่อนเถอะ
สองคนนั้นเคยอยู่ทะเลาะกันบ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันหิวจนไม่สนอะไรแล้ว
เอาจริงๆฉันหิวไส้กิ่วแล้วเราควรวกกลับไปดีไหม
เวลานี้ไม่เหมาะเพราะหนองน้ำอันตรายมาก
เราหันหลังกลับกันไม่ได้แล้วนะมาไกลกันขนาดนี้แล้วด้วย
ก็ได้แต่ฉันต้องพักสักหน่อย
ฉันด้วยคน
เราไม่ควรอ้อยอิงนานเกินไปเลยหนองน้ำนี้ไปก็สุดขอบโลกแล้ว
งั้นนี่คงเป็นโอกาสสุดท้ายเราหาอาหารแล้วสินะ
เดี๋ยวผมมานะ
กระท่อมแม่มด
เนอะ
เราไม่ควรยุ่งเกี่ยว แม่มดเข้ามาเอี่ยวทีไรก็มีแต่เรื่องแย่ๆ
ดูนั่นเค้กนี่นะมีเยอะพอสำหรับทุกคนเลย
ไม่คุ้มหรอกเจสซี่ พวกแม่มดเกลียดผู้บุกรุกจะตาย
นั่นแม่มดใช่ไหม
เจสซี่เราไม่ควรอยู่นี่กันแล้ว พวกแม่มดแข็งแกร่งมาก แถมยังรู้จักหนองน้ำดีกว่าฉันหลายขุมเลย
ไอวอผมปล่อยผ่านไปไม่ได้หรอกคุณคอยระวังหลังให้ผมด้วยนะ
ฉันบอกไปแล้วนะว่ามันไม่เข้าท่า เดี๋ยวดูให้แต่รีบหน่อยก็แล้วกัน
น้ำยาทะยานแจ่มเลย เค้กอีกทั้งก้อนเยี่ยม ยา เอา ไอวอ ไอวอ
เจสซี่มาช่วยเราเร็ว
ไปจากที่นี่กันเถอะทุกคน เร็วเข้า ไอวอบอกว่าเลยหนองน้ำนี่ไปก็สุดขอบโลกแล้ว
เดี๋ยวแล้วไอวออยู่ไหน
ฉันคิดว่าอยู่กับนายซะอีก
ไม่รู้สิ เขาหายไปตอนอยู่ข้างนอกกระท่อมแม่มด
ไอ้ตายเถอะไอ้เวรนั่น
เร็วเข้า นี่ทุกคน ฉันว่าเราหนีพ้นจน ว้าว
หนีพ้นจนว้าวเลยเหรอ นี่นายไหม โอ้ ว้าว เหมือนเราจะมาถึงสุดขอบโลกกันแล้วนะ
จริงๆแล้วเราน่าจะอยู่กันที่มุมโลก ยินดีต้อนรับสู่สุดขอบโลกสหายเอ๋ย
ดีที่เจสซี่จิกเค้กนี่มาทำให้กำแพงวิปลาสอะไรนี่เป็นเรื่องที่รับมือได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ถ้าจะให้บอกว่าชอบแม่มดตรงไหนนะก็คงเลือกทำเค้กได้อร่อยเลิศเลย
ดูน่าตื่นตาละสิ
ซอเรน คุณเคยมาที่นี่หรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ตรงนี้เป๊ะๆหรอกแต่เคยไปสุดขอบโลกมาแล้วภาคีออกเดินทางไกลไปทั่วสารทิศสมัยที่ยังหนุ่มสาว
ไอวออาศัยอยู่นี่ได้ไง คือแบบที่สร้างโลกขนแกะในดีเอ็นก็เรื่องหนึ่งแล้ว แต่นี่
อ๋อฉันว่าหมอนั่นไม่ได้พักอยู่นี่หรอกน่าจะแวะมาแค่ตอนทำวิจัยลับของตัวเองเท่านั้นแหละไม่ว่าไอวอซ่อนอะไรไว้ที่นี่มันต้องมีการคุ้มกันแน่นหนาแน่ ฉันคิดว่าทางนี้นะ
ฉันคงรู้สึกดีกว่านี้ถ้ามีคนอื่นในกลุ่มอยู่ด้วย
มาเถอะ
นี่มันเขาวงกตเหรอ
ก็ดูเหมือนจะอย่างนั้น เขาวงกตขนาดมหึมาเลยแหละ ถ้าเกิดไอวอใช้บล็อกคำสั่งสร้างมันขึ้นมาอาจมีอันตรายเลวร้ายอะไรอยู่ในนี้ก็ได้
ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าที่เราเข้ามาในเขาวงกตนี่มันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่กัน
คงเพราะบางส่วนในตัวคุณยังรู้จักไอวออยู่
แต่แย่หน่อยนะดูเหมือนว่านี่จะเป็นทางเดียวให้ไปต่อได้
ต้องมีวิธีอื่นบ้างสิ ประตูลับหรือไม่รู้สิ ทางไหนสักทาง
เราตามไอวอลมาถึงสุดขอบโลกแล้วก็ไม่ได้จะต้องไปต่อแล้ว
เอาก็เอา เข้าดันเจียนมรณะกันเลย ว้าว น้ำตกหินเหรอเนี่ย เพี้ยนที่สุดที่เคยพบเคยเจอเลย
ถึงสุดขอบโลกจะอันตราย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันน่าทึ่งดี
ไปต่อกันเถอะพวกเรา ทุกคนดูเหมือนนี่จะเป็น
มาเยอะเกินไป เราสู้ทั้งหมดไม่ไหวแน่
ทุกคนถอย
เนอะ จะมัวปีนไปทำไมในเมื่อมีน้ำยาทะยานอยู่ ทุกคนปีนเถาวัลย์แล้ว
เฮ้ยก็ได้ผลอยู่นะ ฉันว่า
ข้าคงงั้น แต่จะทำยังไงต่อดี เราแยกกันไปหมด
งั้นลองไปทางนั้นดูแล้วหาจุดที่ทางเดินมันเชื่อมกัน หวังว่าคงจะไม่หลงทางกันนะ ฉันก็หวังว่าตัวเองจะไม่หลงทาง นั่นห้องแลบของไอวอแน่เลย อยากให้อยู่ใกล้กว่านี้จัง ฮะ อะไรนั่น ดูเหมือนไอวอจะเก็บผงหินแดงไว้ใกล้ตัวนะ แล้วก็สลามบอล บล็อกหินแดงแล้วก็ลูกสูบ สงสัยจังว่ามีไว้ทำไม
สวัสดี มีใครอยู่ไหม
โอลิเวียนั่นเธอใช่ไหม
เจสซี่ อยู่นี่เอง เขาวงกตนี่ เราจะมัวเสียเวลาไม่ได้ ใครจะไปรู้ว่าคนอื่นอยู่ไหนกันบ้าง ฉันหมายถึงเวลาไม่เคยคอยใครนะเจสซี่ แถมยังหลงในเขาวงกตซับซ้อนนี่อีก
แต่อย่างน้อยเราอยู่ด้วยกันนะ
ใช่เลย Dream Team รวมตัวอีกครั้ง แต่ตอนนี้ Dream Team ต้องหาทางข้ามเหวนรกที่มองไม่เห็นกันนี่ไปให้ได้
คิดว่าไอ้นี่จะพาเราข้ามไปได้ไหม
ดูเหมือนจะเป็นโป๊ะเหาะได้สักแบบ มันอาจพาเราข้ามไปอีกฝั่งได้อยู่ แต่สภาพมันแย่มากเลย แถมยังซับซ้อนมากด้วย
แต่เธอซ่อมได้ใช่ไหม
ไม่รู้สิ ฉันว่ามันเกินความสามารถฉันนะ
ฉันว่าเดี๋ยวเธอก็คิดออกเธอคิดออกเสมอแหละ
ไม่เห็นจะเข้าใจผังนี้เลย ไอวอคิดอะไรอยู่เนี่ย หรืออาจเป็นตัวฉันเอง หมายถึงเอเลกาดแค่บอกว่าฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นวิศวกรผู้ยิ่งใหญ่ได้
ก็พิสูจน์ตัวเองสิแสดงฝีมือให้โลกเห็น
พิสูจน์งั้นเหรอ นี่เจสซี่ เธอเป็นถึงวิศวกรหินแดงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เธออยู่ในภาคีศิลาด้วย
แต่ภาคีก็เป็นแค่คนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ
ใช่ เหมือนพวกเรา ถ้างั้นเรากลายเป็นคนกู้โลกได้ยังไงในเมื่อพวกภาคีเองก็ยังทำไม่ได้ ซอเรนกับไอวอก็กัดกันตลอดเวลา ส่วนแมกนัสฉันก็เห็นว่าเอาแต่เถียง แล้วเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอเลกาด ถ้าเกิดภาคียังทำไม่ได้ แล้วพวกเราจะทำได้ไง
เท่าที่ฉันรู้คือโลกหวังพึ่งพวกเราอยู่นะ
งั้นโลกนี้คงเกิดปัญหาแล้วล่ะ หมายถึงพวกเขาโค่นเอนเดอร์ดราก้อนลงได้ นายลองบอกสักเรื่องที่เราทำสำเร็จสิ ไม่ได้หมายถึงเรื่องที่เรายังรอดกันอยู่นะ สักเรื่องที่มันสำคัญจริงๆ
งั้นเรื่องแรกเลยเราเป็นคนทำให้ภาคีกลับมารวมตัวกันได้อีกครั้ง
นั่นก็จริงอยู่ เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วแหละว่าไอวอลพยายามทำอะไร เจสซี่ มาเอาลูกสูบไป แล้วคลาฟเป็นลูกสูบเหนียวหนืด แล้ววางไว้ด้วยกันกับบล็อกหินแดงที่อีกฝั่งของโป๊ะ จำได้หมดไหม
คิดว่าได้นะ เรียบร้อยบล็อกหินแดง เอาล่ะทีนี้ก็เอาบล็อกหินแดงไปไว้ในที่ของมันแล้วก็วางลูกสูบ
แม่เจ้าเว้ยเราทำได้
ฉันภูมิใจกับเธอจัง
ขอบใจนะเจสซี่แล้วก็ขอบใจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้มันช่วยได้มากเลย
ต้องใช้ทางนี้สิ
วิ่งแล้ว
ขึ้นไปเลยทุกคนแล้วเข้าขึ้นโป๊ะเลย เกือบไปแล้วทุกคนโอเคไหม
ตอนนี้ยังไหว
ฉันจำอะไรได้แล้วไม่ใช่ว่าเอเลกาดเคยสร้างเครื่องแบบนี้มาก่อนเหรอ
ใช่อยู่ในเนเธอร์
แถมนายยังกลัวที่จะขึ้นเครื่องด้วย
ว่าไงนะ ไร้สาระนะ
ไม่เลยฉันแน่ใจมาก นายกลัวจนตัวสั่นระริกไปตลอด
เรื่องจริงเปล่าซอเรน
ไม่จริงอยู่แล้ว
<laughs> งั้นฉันก็คงจำผิดไปเองละมั้ง
ฉันชอบนายที่ความจำเสื่อมมากกว่าอีก
ก็ตื่นเต้นดีอยู่นะ
เฮ้ยตื่นเต้นที่ว่านี่คงหมายถึงบ้าบอคอแตกและไม่จำเป็นมากกว่า
ไปดูกันเถอะว่าไอวอลซ่อนอะไรไว้
หนังสือเพียบเลย
เราควรระวังตัวไว้มันอาจมีกับดักก็ได้
มาเริ่มหาตำรา enchant กันเลยดีกว่า เหมือนจะมีหินหยาบอยู่นิดแล้วก็ไม้บล็อกโปรดทั้งคู่เลย ก่อนอื่นต้องใช้แท่งไม้ เยี่ยมได้แท่งไม้แล้ว เรียบร้อย ขันโยกแบบดั้งเดิม เหมือนเกิดมาคู่กันเลย ซึ่งก็ใช่ มาดูซิว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้
ช่องทางลับนี่เอง
จะไปสร้างช่องทางลับในบ้านที่ไม่มีใครเคยมาเยี่ยมทำไมกัน
น่าจะทำไมถึงไม่สร้างมากกว่านะ ช่องทางลับเจ๋งจะตาย
ก็ถูก
อะไรเนี่ย สองคนเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร แต่คันโยกใช้งานไม่ได้แล้ว
อยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวเราลงไปดูว่าจะเจออะไรบ้าง ว้าว นี่มันอะไรกัน
ฮะไม่อยากจะเชื่อหมอนั่นรวบรวมทุกอย่างไว้ที่นี่หมดเลย
รวบรวมอะไรไว้เหรอ
ขุมทรัพย์แห่งภาคีศิลาไงล่ะ ถ้าจะให้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับของเก่าแก่พวกนี้ ฉันทำให้ไอวอลต้องลำบากประจำเลยแต่ถึงหมอนั่นจะบ่นขนาดไหนช่วงเวลาที่อยู่กับภาคีต้องมีความหมายต่อเขามากมายแน่ๆ
ใช่ผมก็คิดงั้นนะแต่เอาเถอะ ไปเอาตำรา enchant นั่นกันดีกว่า
โอ้โหเฮ้ Ender Dragon กับคริสตัลเอนเดอร์จำลองครบเลย
ว้าวผมสงสัยมาตลอดเลยว่ามันหน้าตายังไง ไม่มีทางออก นี่ต้องเป็นปริศนาอะไรสักอย่างแน่เลย ซอเรนนี่มันคืออะไรกันแน่
ดูเหมือนจะเป็นการสักการะให้แก่ศึกระหว่างเรากับ Ender Dragon นะ ถึงจะโกรธแค่ไหนไอวอลก็ไม่เคยเลิกชื่นชมพวกเราเลย <laughs> เขาก็เคยเป็นส่วนสำคัญของทีมแหละนะ
ส่วนพวกนี้ก็คือคริสตัลเอนเดอร์สินะ
แบบจำลองน่ะ พวกมันเป็นเคล็ดลับในการฆ่ามังกรเลย
เคล็ดลับเหรอ
เฮ้ยถ้าเธอได้ไปอยู่ตรงนั้นนะ มันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมากเลย เราใช้เวลาเตรียมตัวสำหรับศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้เป็นสัปดาห์ แต่ถึงอย่างนั้น Ender Dragon ก็ยังแข็งแกร่งกว่าที่คาดคิดไว้ ฉันเลยได้รู้ว่ามันดึงพละกำลังมาจากคริสตัลเอนเดอร์และเราจะต้องทำลายคริสตัลเหล่านั้นให้ได้ ฉันทำลายคริสตัลก้อนแรกด้วยลูกศรที่ยิงเข้าเป้าจังๆส่วนก้อนที่สองฉันทำลายมาด้วยการส่งตัวเองไปกับคลื่นกระแทกจาก TNT ของแมกนัส ฉันบังคับให้เจ้าสัตว์ร้ายมุ่งไปทางคริสตัลก้อนที่สามโดยใช้แค่พละกำลังกับอุบายของฉันเอง แล้วพาเจ้ามังกรบินตรงดิ่งไปหาคริสตัลก้อนสุดท้าย จากนั้นเกเบรียลถึงค่อยได้ปล่อยการโจมตีปิดฉากอันโด่งดัง เรากลายเป็นผู้กล้าและต่อมาก็กลายเป็นตำนาน ตำนานยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกจดจำ
นั่นมันยอดเยี่ยมที่สุดเลย
ก็พวกเราไม่ได้ชื่อภาคีศิลามาเปล่าๆนี่นา
สงสัยจังว่าเรื่องที่ฟังเมื่อกี้จะช่วยไขปริศนาได้หรือเปล่า ธนูกับศรสุดยอดอาวุธเลย ส่วนนั่นก็ดาบ งั้นซอเรนก็เป็นคนขี่มังกรสินะ นี่รูเบนช่วยดันฉันหน่อยได้ไหม นี่ไง
ใช่เลย ใช่นั่นแหละ แล้วจากนั้นเกเบรียลก็ใช้ดาบเขี่ยๆมันจนตาย เยี่ยมเลยเราทำได้แล้ว
นั่นไงตำรา เดี๋ยวนะนั่นคริสตัลเอนเดอร์ไม่ใช่เหรอ แบบของจริงเลย
ไม่นะเป็นไปไม่ได้
แต่มันถูกทำลายไปหมดแล้วในการต่อสู้กับเอนเดอร์ดราก้อนอันกล้าหาญของคุณนี่ ใช่ไหมซอเรน
หมอนั่นเก็บมันไว้เจ้าโง่นั่นยังเก็บมันไว้อีก
ซอเรน คุณบอกว่าการทำลายคริสตัลเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเอาชนะเอนเดอร์ดราก้อนนี่ คุณฆ่าเอนเดอร์ดราก้อนไปแล้วใช่ไหม
เจสซี่นี่มันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะเรื่องของเราเรื่องนั้นเป็นความจริงเกือบหมดนะฉันสาบานเลย
ซอเรน ผมต้องการความจริงตอนนี้เลย
ฉันทำไม่ได้เราสาบานกันว่าจะไม่พูดเรื่องนี้
ผมไม่สน
เกรงว่าฉันไม่ได้ซื่อสัตย์กับเธอนะเจสซี่เราโค่นเอนเดอร์ดราก้อนได้ก็จริงแต่มันไม่ใช่ อย่างที่ฉันเล่าไปหรอก
ไม่ใช่ นี่คือยังไง
เรากำจัดมันไปได้แต่เราไม่ได้ฆ่ามันกับมือ
แล้วคุณทำอะไรกับมันล่ะ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเราใช้บล็อกคำสั่งเอา
นี่คุณใช้บล็อกคำสั่งเอาชนะเอนเดอร์ดราก้อนงั้น
เข้าใจไหมตอนที่ฉันเจอบล็อกเฮงซวยนั่นพวกเราเป็นใครก็ไม่รู้ แต่พอมีมันมาช่วยแล้วเราก็แข็งแกร่งขึ้น ว่องไวขึ้นเราทำอะไรกันได้มากมาย คนอื่นไม่รู้หรอกว่าฉันทำอะไรอยู่ แต่ยิ่งใช้มันมากเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งต้องพึ่งพามันมากขึ้น ฉัน <laughs> เข้าใจดีว่าในไม่ช้าก็ต้องมีสักคนที่รู้เรื่องเข้า อ๋อ ฮะ ฮะ ฉันก็เลยเตรียมแผนการขึ้นมา ฉันจะใช้บล็อกคำสั่งลบเอนเดอร์ดราก้อนให้สูญสิ้นไป แล้วเราจะได้อยู่เป็นตำนานตลอดไป แล้วป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าเราปราบมังกรลงแล้ว ส่วนที่เหลือก็คือประวัติศาสตร์
ซอเรนผมเคยชื่นชมคุณนะ คนทั้งโลกก็ด้วย
ไม่มีใครที่น่าอับอายไปกว่าฉันแล้วละ
ในที่สุดก็ยอมรับแล้วสินะ
ซอเรน คุณทำไปได้ยังไง
ไอ้วอ
ทุกคนยังอยู่ตรงนั้นกันนานแค่ไหนแล้ว
นานพอที่จะได้ยินทุกสิ่งทุกอย่าง
เราเป็นพวกลวงโลก ทุกคนเลย
นายคงไม่คิดว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ได้ตลอดไปหรอกใช่ไหมซอเลน
คุณออกจากภาคีไปเพราะแบบนั้นเหรอ เพราะซอเรนโกหกเหรอ
เพราะว่าพวกนี้แหละ ทั้งซอเลน เกเบรียล แมกนัส เอเลกาดทุกคนตกลงปิดปากเงียบ
นายอีกคน นายก็ตกลงจะปิดปากเงียบเหมือนกัน โดยแลกกับขุมทรัพย์ทั้งหมดของเรา
อันที่จริงแล้วฉันก็ไม่เคยบอกใครเลยนะ
งั้นเรื่องทั้งหมดนี่วิเทอร์ที่คุณปล่อยไปอาละวาดทั้งหมดนี่ก็เพื่อสั่งสอนภาคีอย่างนั้นเหรอ
เพื่อสั่งสอนทั้งโลกเลยต่างหาก เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วภาคีเป็นยังไงกันแน่ หลอกลวงขี้ขลาด และตอนนี้ก็รู้กันแล้ว
ใช่ พวกเขาคงรู้กันแล้ว
แล้วมันดีกว่ากันยังไง คุณได้แฉเรื่องโกหกของพวกเขาโดยแลกกับที่โลกถูกทำลายเนี่ยนะ
ฟังนะ แผนวิเทอร์ของฉันมันดันส่งผลตรงข้าม
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้ว่ามันจะลงเอยแบบที่โผล่มาลุมถึงกันทั้งสามตัวนี่นะ
ซึ่งก็โยงมาที่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้กันทำไม เราต้องทำลายบล็อกคำสั่งนั่น ตอนนี้เลย
ถูกของเจสซี่ เรื่องสำคัญเรื่องเดียวตอนนี้คือการทำลายบล็อกคำสั่งให้ได้
ตลกดีนะ สิ่งที่บล็อกคำสั่งมอบให้เราแต่กลายเป็นวิธีที่ใช้ทำลายมันซะเอง
แล้วตำรา enchant นี่เราต้องใช้มันทำอะไร
เราต้อง craft อาวุธ แล้วเอาไปวางไว้บนทั่ง ตามมานี่ ฉันจะทำให้ดูเอง
ไอ้วอ ฉันขอโทษนะ สำหรับทุกสิ่ง
ได้มันไม่สำคัญแล้วล่ะตอนเนี้ย หยิบส่วนผสมมาแล้ว craft อาวุธเลย เดี๋ยวฉันทำให้ดูว่าจะ enchant ยังไง
เยี่ยมเลย ไหนดูซิมีของให้ craft เพียบเลย แล้วก็ เพชรนี่เจ๋ง สุดยอด ผมไม่เคยมีอาวุธเพชรมาก่อนเลย
รอถึงตอนที่ enchant มันก่อนเถอะ
จงดูข้าอีเตอร์เพชร enchant ของฉัน
เยี่ยม เท่านั้นก็น่าจะใช้ได้แล้ว แต่ถ้าได้สู้กับพวกสัตว์ประหลาด Wither นั่นซึ่งหน้า เธอก็ต้องมีเกราะดีๆด้วย ฉัน enchant เกราะพวกนี้ไว้ให้ภาคี มันแข็งแรงสุดยอดไปเลย มันทนได้แม้กระทั่ง TNT เลย ชอบตัวไหนมั่ง
ผมอยากใช้เกราะตัวที่ใส่อยู่นี่มากกว่า
จริงเหรอ
คือมันถึงกับต้องแลกด้วยความตายของเอลกาเลยนะ
พอมาลองคิดดู เธอก็คงชอบแบบนั้นแหละ ดีแล้ว
อาวุธเจ๋งไปเลยเจสซี่
ขอบใจ
อย่างน้อยก็เลือกไปให้เพื่อนเธอบ้างนะ
ก็ดูเข้าท่าดีนะ งั้นเรากลับไปที่ป้อมของซอเรน แล้วดูว่าพวกวิเทอร์สตอมกับเอนเดอร์แมนสู้กันไปถึงไหนแล้ว